ราชมงคลสุวรรณภูมิกราบเบื้องบาท วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เวียนมาครบบรรจบจวบอีกขวบคา แปดสิบแปด พรรษาฉลองชัย อันขยมพคมกษัตริย์ขัตติยราช พระทัยผาดผ่องผุดพิสุทธิ์ใส พระหัตถ์ป้องประคองชาตินิราศไป พระบาทไท้ประทับถิ่นเพื่อยินยน พระวรกายน้อมโน้มเพื่อโลมล่า โลมถึงฟ้าพระกรุณาประทานผล แววพระเนตรอุ่นเกศเกล้าเคล้ากมล บารมีทะมากร้นท้นพระทัย พระทรงเป็นลมหายใจของไพร่ฟ้า มิอาจหาใดเทียบหรือเปรียบได้ เป็นเสาหลักเป็นแหล่งร่วมศูนย์รวมใจ เป็นหลักชาติเป็นหลักชัยเชื่อมใจชน ขอบารมีพระสยามเทวาลิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทุกแห่งหน ทั้งทวยเทพสรรพมิ่งสิ่งมงคล บันดาลดลจตุรพิธพรชัย ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ จนก้าวเกินศตวรรษนิรัติสัย พระเกียรติยศเกริกก้องสกลไกร ตราบจิรัติกาลไปนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร อาจารย์ พนักงาน และนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ